มาหาเบิ่งหม่องใส่กบนำกันครับ ว่าจะใส่เบ็ดกบมื้อนี้ครับก็เลยใส่ตะโปกุ้งนะครับเลยเบิ่งหม่องเม็ดกบถ่านี่มีมีมีเท้ากบอยู่ครับพี่น้องนี่ห้อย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  รอยเท้ากบครับนั่น เป็นจุ่มๆอยู่ หาเบิ่งหม่องไว้ก่อนครับมื้อนี้น้ำอยากหลายนะครับเนาะ น้ำอยากหลายกบมันก็ยับขึ้นหาหม่องเลาะป่ายาง ที่น้ำไม่หน่อยนะครับ ต้องมีน้ำเลยพี่น้องคันว่ามีน้ำเพิ่นบ่อยู่นะครับเนาะ ได้แล้วนี่ไม้หนึ่งครับที่นั่นน่ะรอยเท้าจุ่มๆอยู่รอยเท้ากบ นี่ไปเรื่อยๆครับนี่กบมันอยู่ที่ละเพิ่นมักอยู่น้ำมันขี้เลนหม่องน้ำเจาะเจ๊ะนะครับส่วนนี้กบมันกระจายอยู่ภายในโฮมพี่น้องหาหม่องใส่กบ หม่องใส่กบผมก็เลยท้องไร่ท้องนา ข้างเฮือนนี่ครับผมนี่ย่างไปก็เป็นเฮือนโลดคันหาอยู่หากินผมบ่ได้ยุ่งยากนะครับ สบายนะครับ มาดูเท้ากบก่อนเราจะจะหาที่ หาเหยื่อมาใส่พวกนี้โอ้นี่เขาใช้นี่ก็มีนี่ก็มี เป็นจุ่มพี่น้องห้อยรอยเท้ากบ รอยเท้ากบรอยเท้ากบนั่นน่ะ พี่น้องแนมบ่เห็นเนาะ มาเบิ่งรอยเท้าก่อนพี่น้องหาไม้ไว้ก่อนเดี๋ยวมืออื่นเราจะพาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะครับ เบิ่งหมองเบิ่งหมองนะครับ พอแค่นั้นครับผม